สำหรับใครที่มีปัญหาฝ้า ผิวแสบแดง แพ้สาร ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า แน่นอนคุณกำลังกลุ้มใจเลย วันนี้จะมาบอกบำรุงตัวเด็ดค่ะ ที่ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ กับบำรุงตัวเด็ดที่เกตว่านั่นก็คือเซรั่มลดฝ้าจาก KETHY ค่ะ ต้องบอกว่าเราเนี่ยก็ผลิตมาแล้วก็มีรีวิวจากลูกค้ามาค่อนข้างจะหลายปีแล้ว 4-5 ปีนะคะ จากลูกค้าที่ใช้พึงพอใจฝ้าลดลงอย่างเห็นผลและปลอดภัยต้องเน้นย้ำนะปลอดภัยไม่กัดลอกไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาบอกว่าคนอาการแบบไหน คนที่ควรจะใช้เซรั่มเป็นอย่างไร ปัญหาผิวอะไรที่ควรจะแก้ด้วยเซรั่มนะคะ แล้วผลของมันจะได้อะไรบ้าง วันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ ตัวไหนตัวนี้เองนะคะที่จะแนะนำกันที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ดังนั้นข้อแรกเลย เขาเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำอะไรที่เป็นคล้ำๆดำๆก็คือเกิดจากเม็ดสีเมลานินข้างใน เข้มรอยเด่นออกมาจนกลายเป็นปื้นกลายเป็นฝ้าอันเนี้ย ถือว่าตรงจุดตรงประเด็นถ้าคุณกำลังหาบำรุงตัวที่ไปช่วยลดฝ้าตัวนี้เลยนะคะ เราใส่4สารสกัดพรีเมียมที่เป็นตัวเข้าไปช่วยเรื่องของฝ้า ก็คือตัวแรก เป็นตัวกลีซินซอจาสารสกัดจากถั่วเหลืองที่เข้าไปช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน 2 นะคะ tranexamic acid ก็เป็นตัวที่นิยมเช่นกันช่วยลดอย่างปลอดภัย ต้องบอกว่าเห็นผลและปลอดภัยด้วย 3 นะคะ คือ alpha arbutin ที่เป็นสารสกัดจากพวกตระกูลพืชเบอร์รี่ ก็จะปลอดภัยด้วย ดีกว่าการใช้กลุ่ม AHA หรือ BHA เขาจะไม่ทำให้ผิวบาง เขาจะไม่ทำให้หน้าเราดำ การทำที่ให้เนี่ยลดเม็ดสีเมลานินจะค่อยเป็นค่อยไป โดยที่เห็นผลอย่างปลอดภัยไม่แสบแดงนะคะ ตัวที่ 4 ที่เป็นตัวลดฝ้าก็คือ ตัวรากชะเอมเทศ ตัวเนี้ยดีมากๆ ต้องบอกหลายๆตัวเนี่ยอยู่ในสารสกัดที่เป็น counter brand ดังๆเลย ราคาสูงๆ แต่เราทำไมถึงมาใส่ในนี้ เพราะว่าเราเห็นว่าตอบโจทย์ด้วย และในเรื่องของการดูแลฝ้า ถ้าเราทำราคาได้ลงมาหน่อย การใช้ไม่ใช่แบบขวดเดียวปุ๊บปั๊บ แต่เราต้องดูแลต่อเนื่องใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงต้องทำเป็นราคาที่จับต้องได้ ในส่วนของรากชะเอมเทศตัวนี้จะเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ที่กระตุ้นฝ้า แล้วอย่างที่2คนที่เหมาะคืออะไร คือคนที่ทาครีมทาแป้งเนี่ยไม่ติดหน้า แสดงว่าผิวไม่อุ้มน้ำ ผิวไม่ชุ่มชื้น ไม่กักเก็บน้ำ ดังนั้นเราจึงมีสารสกัด Saccharide Isomerate ค่ะ ที่ช่วยกักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง จะดีกว่าการใช้กลุ่มกลีเซอรีน หน้าเราจะชุ่มชื้นขึ้น ริ้วรอยต่างๆก็จะลดลงด้วย 3 นะคะ ใครอีกที่ควรใช้ก็คือกลุ่มที่แพ้สารมา มีใบหน้าที่ระคายเคือง คือผ่านมาทุกมรสุมละใช้จนผิวบาง ใช้จนรู้สึกว่าผิวหน้าไม่โอเคเนาะแสบแดง ตัวนี้จะมีอะลาโทอินเข้าไปปลอบประโลมผิว ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ วิตามิน B3 B5 ช่วยแก้แพ้ ลดอาการแสบแดงแสบกร้านออกแดดจะได้ไม่แสบแดง ทาเข้าไปไม่แสบยิบนะคะ แล้วก็ยังเหมาะสำหรับคนที่มีริ้วรอย เพราะคนที่มีผิวแห้ง ปัญหาตามมาคืออะไร ริ้วรอยชัดเจนเลย ความแห้งกร้านเนี่ยจะเห็นเลยนะ หน้าเป็นสักๆ อันเนี้ยจะมีไฮยาลูรอนค่ะ เข้าไปเติมคอลลาเจนให้ผิว มี Wrinkle Fill ที่เป็นลดริ้วรอย เกดแนะนำเลยนะ ตัวเซรั่มตัวนี้ใช้เช้าเย็น เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จ ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบ 2 ทา 3 จุดที่มีฝ้ามีกระ ขวดนี้ราคามีคนถามมา 790 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้โปรโมชั่นนะคะ 790 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย ถ้าเกิดมีกันแดด อยากให้แนะนำตัวนี้ค่ะ เป็น BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ออร่าหน้าใสจริงๆ เป็นทั้งบำรุงกันแดด 50 เท่า makeup base หน้าใส และรองพื้นเกรดพรีเมียมที่เข้าได้ทุกสีผิว หลอดใหญ่บึ้มเลยนะคะ ทา 2 ข้อนิ้วยังไงก็พอเป็นเดือนๆเลย และสบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ชุดนี้เซตนี้จัดเลยนะคะ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย พร้อมโปรปีใหม่แถมฟรีกระเป๋าค่ะ จากใจของ KETHY นะคะ รีบหน่อยนะคะ